ตอนนี้ขวัญอยู่NADRA นะคะ มาเอาบัตร POC นะคะ ตอนนี้นะคะ มาเอาชุดสูทที่สั่งตัดไว้เนาะ ไม่รู้ว่าออกมาจะเป็นยังไงนะคะ เสื้อข้างในยังไม่มีนะ มีแต่เสื้อข้างนอก มีแต่เสื้อแจ็คเก็ตกับกางเกงนะคะ ได้แล้วนะคะ เข้าชุด ชอบสีนี้ว่าซั่น คนที่นี่ถ้าเป็นสีเลือดหมูเขาจะเรียกว่าแมรูนนะคะ เป็นสีแมรูนนะ แต่มันก็จะออกแบบ dark ๆหน่อยเนาะ แต่ก็โอเคแหละ นางชอบนะคะ พอดีเลยนะทุกคน ก็คือสั่งตัดให้มันเข้าชุด เข้ากับหุ่นตัวเองพอดีเนาะ แต่ว่าเสื้อเชิ้ตข้างในยังไม่มีนะ เสื้อมันยาวโพดว่าซั่น ต้องใส่เสื้อเชิ้ตข้างใน สิเอาฮอดนี่ว่าซั่น โอ้ย สิตัดออกอีกเด้อบัดนี้ เนาะ เจ้าก็เลย เขาตัดยาวเกินอะเนาะเนี่ย กว่าจะได้นะ ไม่เสร็จหรอกวันเนี้ย ต้องรออีกแน่เลย อุตส่าห์ตื่นเต้น ต้องเอาแขนขึ้นอีกว่าซั่น แขนมันยาวโพด มีความวุ่นวายหน่อยๆนะ โอ้ยเนาะ สิได้บ่เนาะนี่ เราก็จะสั่งตัดเชิ้ตอีกนะ ข้างในอีกตัวหนึ่งนะ เชิ้ตที่ใส่ข้างในเนาะ แล้วก็อยากจะตัดอีกชุดหนึ่งเนาะ อีกสีหนึ่งนะคะ แต่จะเป็นยังไงไม่รู้นะ แต่ว่าร้านนี้เขาก็ตัดสวยอยู่นะ ต้องวัดตัวอีกรอบหนึ่งนะ เป็นจั่งใดล่ะ บ่แล้วอีหลีดอก โอ้ยเนาะ แล้วก็มาเลือกผ้าจะตัดเสื้อเชิ้ตนะคะ โทนสีฟ้าไปเลยจ้า สิได้อันใดเนาะบาดนี้ เอาจริงๆว่าตัดชุดสูทที่นี่เนาะ แล้วก็ตัดเสื้อเชิ้ตที่เนี่ยไม่แพงนะคะ คือชุดหนึ่งที่สามีตัดก่อนหน้านี้นะ สีเมรูนแบบนี้นะคะ แบบเนี้ยก็คือชุดละ 10,000 รูปีนะ ก็ประมาณ 1,000 กว่าบาทเนาะ ประมาณ 1,200 อะ ประมาณนี้นะคะ 1,200 บาทเนาะ แล้วก็เสื้อแบบนี้ก็น่าจะประมาณอยู่ที่
dark colour करेंगे तो पूरा सूट भी उठेगा।
ตัวละ 300 ประมาณนี้นะ สั่งตัดนะทุกคน 300 หรือ 400 บาทนี่แหละ ขวัญนี่แบบงงมากอะ เราได้แบบพอดีตัวนะคะ ได้ผ้าสวยด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นที่บ้านเราขวัญก็ไม่รู้ราคาเนาะ แล้วร้านแบบนี้นะคะ เขาจะเป็นร้านขายผ้าเนาะ แล้วก็สั่งตัดได้เลยนะคะ แล้วขวัญจะบอกว่ามันเป็นราคาที่แบบสมเหตุสมผลน่ะ คือเขาไม่ได้แบบแพงเหมือนเสื้อผ้าแบรนด์ ชุดสูทที่แบบติดแบรนด์อะไรอย่างเงี้ย คือถ้าเป็นแบรนด์ก็คือ 30,000 ถึง 40,000 รูปีนะ เออ พวกแบรนด์ชาโค พวก Royal Tag อะไรอย่างเงี้ย พวกในห้างอะไรอย่างเงี้ย บอกเลยว่าถามว่าเนื้อผ้าต่างกันไหม ไม่ได้ต่างกันเลยค่ะทุกคนนะ แต่ว่าตามท้องตลาดแบบนี้คือมันสมเหตุสมผลกับราคา แล้วก็คนส่วนใหญ่นะก็จะมาเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นคนรวย ฐานะปานกลาง หรือแม้กระทั่งคนที่แบบเขาจำเป็นจะต้องใส่จริง ๆ เขาก็มานะทุกคน นะ เพราะว่ามันเป็นราคาที่แบบทุกคนสามารถจับต้องได้ เอาง่ายๆนะคะ เป็นราคาที่ทุกคนเอื้อมถึงเนาะ มีเยอะนะทุกคน ตาลายเลยนะ แต่ถ้าเกิดว่าสั่งตัดแบบนี้ถ้าเป็น เทียบกับราคาของ ชุดสูทแบรนด์เนาะที่เป็นแบรนด์เนมนะ ตัดได้3ชุดเลยจ้าซื้อชุดสูทแบรนด์เนมชุดหนึ่งนะ ตัดชุดเนี่ยสั่งตัดเนี่ยได้3ชุดเลยนะคะได้แล้วนะคะ สีขาว เก็บสีฟ้านะคะ สีฟ้าแบบนี้เนาะในกล้องโทรศัพท์มันก็อาจจะแบบไม่ชัดนะ มีแผนงานแต่งแล้วเรานะคะ งานแต่งเพื่อนบ้าน งานแต่งคนรู้จักนะคะ จริงๆสามีแกก็ชอบใส่ชุดสูทอยู่แล้วเวลาหน้าหนาวอะไรอย่างงี้เนาะชุดผู้ชายที่นี่นะคะ เขาจะไม่ใส่ผ้าไหมกันเนาะ ที่ทุกคนเห็นวับๆแวมๆมันก็คือเป็นพวกเสื้อที่เขาแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะเป็นเสื้อที่เขาทำขึ้นมาเขาเรียกว่าอะไรสังเคราะห์ขึ้นมานะคะเป็นใยสังเคราะห์ขึ้นมาซึ่งไม่ใช่ผ้าไหมจริงๆนะทุกคนอาจจะมองแบบแวบๆเหมือนผ้าไหมแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะเขาก็รู้ว่าผ้าไหมมันฮารอมสำหรับผู้ชายเนาะ ผู้ชายก็คือใส่ทองไม่ได้ใส่ผ้าไหมไม่ได้นะคะ เขาก็จะแบบว่า หาทุกวิถีทางที่ให้มันเหมือนน่ะแต่ว่าไม่ใช่ผ้าไหมจริงๆเนาะ ก็คือเยอะนะเหมือนแบบชุดเจ้าบ่าวอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเขาจะใส่ผ้าไหมแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ มันเป็นใยสังเคราะห์เนาะ นะเขาก็รู้ว่ามันฮารอมเขาก็ไม่ใส่กันเนี่ยดูสกั๊กนี่สิเหมือนเปล่าล่ะ เหมือนมากเลยนะใช่ไหม แต่ไม่ใช่นะคะ ผ้าไหมมันขายแบบนี้ไม่ได้นะเพราะกว่ามันจะได้มามันยากมากนะคะ มันต้องแบบว่ามาทอมาถักมาโอ๊ยสารพัดนะ อันนี้มันเป็นใยสังเคราะห์ทั้งนั้นคือทำง่ายนะเพราะว่ามันเป็นเครื่องจักรทำอะเนาะ แต่สวยมากทุกคนสีนี้สวยนะ แต่ว่าใครใส่แบบนี้ได้ขวัญก็ไม่รู้ว่าแบบจะเรียกว่าอะไรนะคะมันแบบลวดลายมากเลยอะ <chuckles> ดูสิ แต่ก็สวยนะคะวัดอีกแล้วนะ <chuckles> ขวัญก็ไม่ได้มาเล่าเรื่องราวแบบนี้ให้เพื่อนๆฟังบ่อยเนาะเพราะว่าก่อนหน้านี้เหมือนที่ขวัญเคยบอกนะมันก็มีปัญหาเข้ามาเนาะก็แก้กันไปนะคะตอนนี้ก็คือปัญหามันคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นก็อัลฮัมดุลิลละห์นะคะขวัญก็หวังว่าเพื่อนๆจะเข้ามาชมคลิปขวัญมากขึ้นเนาะก็จะพยายามแบบถ่ายทอดวิถีชีวิตของคนที่นี่นะแต่มันอยู่ในเมืองอะทุกคนมันเป็นวิถีชีวิตคนเมืองมันไม่ได้เหมือนวิถีชีวิตของคน ชนบทเนาะแต่ถ้าขวัญมีโอกาสขวัญก็จะพยายามไปแล้วก็ ไปดูไปถ่ายทอดไป เอาคลิปวิดีโอมาให้ทุกคนได้ดูให้มันได้มากกว่านี้เนาะ วิถีชีวิตของคนชนบทมันก็ไม่ได้เหมือนในเมืองนะคะขวัญก็อยู่แต่ในเมืองอะทุกคนไม่ใช่เด็กเมืองนะแต่บ้านมาอยู่ในเมืองนะทุกคนมันก็เลยแบบต้องอยู่ในเมืองนะคะเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวพาทุกคนไปดูชนบทอยู่ต่างจังหวัดกันเนาะ เดี๋ยวก็อาจจะมีเพื่อนๆคนไทยที่ได้รู้จักกันอะไรอย่างงี้นะก็ หวังว่าจะนะได้มีโอกาสได้ไปเยี่ยมเยียนกันเนาะ ในที่สุดก็เสร็จเรียบร้อยนะคะไปรับชุดแต่ไม่ได้ชุดต้องแก้ แล้วก็สั่งตัดเพิ่มนะคะทุกคนรอไปเลยค่ะ เดือนหน้านั่นแหละค่อยจะได้นะคะ อีก 10 วัน อีก 10 วัน 11 วันนะคะ ค่อยจะได้นะคะ แล้วตอนนี้นะคะก็จะมาซื้อกับข้าวกลับบ้านนะคะห่อไปกินที่บ้านนะคะ เพราะว่าตอนนี้มันก็คือแบบ 2 ทุ่มกว่าจะ 3 ทุ่มแล้วนะทุกคนก็เลยแบบโอ้ยออกมาจากบ้านตั้งแต่บ่ายโมงครึ่งนะคะ กลับบ้านอีกทีคือแบบ 3 ทุ่มกว่าเลยนะคะ แล้วยังไม่ได้ซื้อของนะทุกคน แต่ว่าจะซื้อกับข้าวไปก่อน แล้วก็ค่อยจะไปซื้อของ ซื้อของเสร็จค่อยจะกลับบ้านนะคะ แล้วขวัญ จะบอกว่าทำไมจะบอกว่าบ่อยจังเลย เมื่อกี้ที่ตัดชุดนะ ชุดสูท2ชุด แล้วก็เสื้อเชิ้ต2ตัวนะคะ ทุกคนถูกมากนะคะสำหรับขวัญนะ ถ้าเปรียบเทียบกับราคาบ้านเราเนาะคือมันถูกมาก แล้วก็ถ้าเปรียบเทียบกับราคาแบรนด์นะคะ ก็คือมันถูกมาก เดี๋ยวขวัญจะมาเล่าให้ฟังวันที่มารับนะคะจะมาบอกว่ามันราคาเท่าไหร่รวมทั้งหมดเนาะขวัญก็คือบอกคร่าวๆไปแล้วมันราคาไม่แพงนะ ถ้าเป็นแบบตลาดแบบเนี้ยสำหรับคนแบบชนชั้นกลางๆเนาะแต่เขาไม่ได้แบ่งชนชั้นกันนะแต่คือตลาดแบบนี้มันสำหรับคนที่แบบฐานะปานกลางอะพูดให้เข้าใจง่ายๆเนาะเขาก็จะมาตลาดแบบนี้กันนะคะแล้วคือมาเยอะมากด้วยทุกคน แล้วขวัญจะบอกว่าที่ปากีอะร้านตัดชุดนะคะร้านขายเสื้อผ้าร้านขาย accessory รองเท้าพวกเนี้ยบอกเลยนะคะว่าขายดีมากๆคือคนก็โตทุกวันแล้วคือใส่แล้วมันก็พังๆแล้วเขาก็คือแบบ ซื้อใหม่อะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ได้ค่อยแคร์เท่าไรเหมือนชุดอย่างงี้เนาะที่ปากีอะเขาก็จะเปลี่ยนตามฤดูกาลพอเขาใส่ไปครั้ง2ครั้งเขาเบื่อเขาก็ทิ้งเขาก็ไปหาซื้อชุดใหม่นะคะเขาก็ขายเป็นมือ2มือ 3 ไปนะทุก
भाईजान यहाँ जो है ना ये चॉकलेट डिप वाली है कौन?
คนค่ะ มันก็เลยกลายเป็นว่าเหมือนเขาใช้ของฟุ่มเฟือยแต่สำหรับขวัญน่ะไม่ใช่นะทุกคนคือถ้าเวลาขวัญซื้อชุดชุดหนึ่งอย่างเงี้ยขวัญก็คือใส่อยู่เป็นปีเลยเป็นปี2ปีอะไรอย่างเงี้ยกว่าจะทิ้งเขานะคะดีไม่ดีก็คือใส่จนเก่าใส่จนสีนี่มันแบบไปหมดแล้วอะไรอย่างงี้ทุกคนเพราะว่าขวัญใส่เสื้อผ้าขวัญเป็นคนที่แบบใส่ครั้งเดียวแล้วซักอะเป็นคนที่เปลืองแฟบมากนะคะเปลืองผงซักฟอกมากคือถามว่าอยู่ที่นี่ขวัญฟุ่มเฟือยไหมเหมือนที่ขวัญบอกใช้เงินเดือนหนึ่งไม่ถึง5,000 บาทนะคะเอาจริงนะคะก็แต่คือเอาง่ายๆว่าก็คือประหยัดสุดๆแหละเพราะว่าก็มีค่าใช้จ่ายหลายทางเนาะก็ประหยัดช่วยกันนะทุกคนค่ะทำงานช่วยสามีไปด้วยเก็บตังค์ไปด้วยนะคะเพราะว่ายังมีหนี้ต้องใช้ค่ะทุกคนค่ะคันผู้ใดรวยๆนะคะก็อันให้อันนี้แหน่เด้อให้ซะกาตแหน่เด้อนะคะคนเป็นหนี้นะคะเหมือนขวัญอย่างเงี้ยคนเป็นหนี้นะคะสามารถรับซะกาตได้เด้อนะคะฝากไปถึงคนรวยด้วยนะคะเพราะบ้านขวัญก็ไม่ได้รวยทุกคนค่ะอยากจะรวยแต่ว่าก็ มีพออยู่พอกินไม่ลำบากใครไม่เดือดร้อนใครแค่นี้ก็คืออัลฮัมดุลิลละห์แล้วนะคะ <chuckles> นี่นะคะกว่าจะเปิดตัวได้นะทุกคนค่ะ <chuckles> นั่งเครียดเชียว
क्या हुआ?
คือชี้แน่ <chuckles>
शुक्रिया।
ทุกคนระหว่างที่นั่งรออาหารนะคะสามีก็คือสั่งไอติมมาให้นะบอกว่าอยากกินไอติมมาสั่นเพีย บักใหญ่เลยทุกคนค่ะอีกนิดนึงจะมิดหน้าอยู่แล้วนะคะ เอาเด็กมาเคาะแล้ว ทุกคนคะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะที่ขวัญแบบพูดอยู่เสมอเลยจริงๆเราไม่ได้รังเกียจที่จะให้ไม่ได้รังเกียจที่จะบริจาคนะคะเราให้แต่คือบางทีอะบางคนก็คือแบบ ชอบตื้อเกาะแขนอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้ขี้เหนียวนะทุกคนแต่บางทีมีความรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันเยอะไปไหมอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเขาขอเป็นอาชีพนะคะเขาไม่ได้ขอเพราะว่าเขาเดือดร้อนจริงๆนะคะ
Medicine.
<laughs> สามีบอกว่าไอศกรีมมันละลายหมดแล้ว แล้วถ้าเป็นที่อิสลามบัดนะในตัวเมืองอิสลามบัดนะไม่ค่อยมีหรอกทุกคน แต่ถ้าเป็นที่ราวัลปินดีนะโอ๊ยจอดรถที่ไหนก็ที่นั่นน่ะ แต่ถ้าเป็นที่อิสลามบัดก็จะมีน้อยมาก เพราะว่าอิสลามบัดตำรวจเยอะ ตำรวจเยอะนะคะ
नहीं।
ในบาสัน नहीं चाहिए बस เอา चाहिए और नहीं चाहिए ไปค่ะทุกคนค่ะซื้อกับข้าวเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปซื้อของกันต่อแล้วขวัญจะบอกว่าอีกแล้ว ที่ราวัลปินดี้นะคะตลาดเนี่ย Commercial Market เนี่ยของแบรนด์เสื้อผ้าแบรนด์นะคะมีเยอะมากนะคะแต่ว่าถ้าเป็นข้างนอกอย่างนี้นะคะมันก็จะคือแบบราคาก็คือสมเหตุสมผลเหมือนที่ขวัญบอกอะอย่างชุดที่ขวัญใส่วันนี้นะคะชุดสีชมพูนี่นะก็คือขวัญซื้อได้ในราคา 3,000 นิดๆก็คือประมาณ คือตัวละ300หรือตัวละ400กว่าบาทประมาณนี้นะทุกคนค่ะแล้วมันเป็นอะไรที่แบบได้เสื้อแบรนด์แล้วก็ได้ชุดสวยด้วยนะคะนั่นแหละขวัญถึงบอกนะคะว่า เวลาที่จะซื้อเสื้อผ้าทีไรขวัญก็คือแบบ จะนานๆจะซื้อทีแต่คือซื้อของดีๆไปเลยแล้วมันจะใส่ได้นานนะคะเพราะว่าขวัญไม่ได้ซื้อมาใส่ครั้งหนึ่งแล้วคือไปขายเป็นมือสองอะไรอย่างเงี้ยไม่ ได้ทำแบบนั้นนะคะขวัญก็คือซื้อมาแล้วใส่แล้วใส่เลยใส่จนแบบน้องเปื่อยนะคะทุกคนค่ะ ไปมาถึงแล้วนะคะมาร้านซื้อของทุกคนร้านนี้นะคะซูเปอร์มาร์เก็ตตรงนี้นะคะเขาไม่ให้ถ่ายข้างในเนาะก็ถ่ายข้างหน้าให้ดูคือมาบ่อยมากมาเกือบทุกเดือนนะคะเอามีอะไรมาขายข้างหน้านี่เบอร์เกอร์เหรอซาลาดิน chicken shawarma and burger นะคะอุ้ย <laughs> เป็นตะซื้อกินแท้ซื้อของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกลับบ้านกันค่ะทุกคนขวัญไม่ได้เอาให้ดูนะคะแล้วข้างในก็ถ่ายคลิปวิดีโอไม่ได้ด้วยนะคะก็เป็นของที่ใช้เป็นประจำทุกๆเดือนนั่นแหละนะคะก็ไม่ได้มีอะไรเยอะนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขวัญก็จะขอตัวลาไปแล้วแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะว่าขวัญจะพาทุกคนไปไหนต้องขออภัยด้วยถ้ามันเป็นคลิปวิดีโอที่วนๆเวียนๆอยู่แต่แบบในตัวเมือง <laughs> ไม่ได้ไปไหนสักทีขวัญก็จะพยายามแบบวันหยุดให้สามีพาแบบไปเที่ยวข้างนอกไปสถานที่ท่องเที่ยวอะไรใดๆก็ว่าไปนะทุกคนค่ะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเลยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ไปแล้วนะคะลาไปพร้อมกับความมืดสามีกุลสวัสดีค่ะ <laughs> มีความเงียบ มีความเงียบ <laughs> ไปแล้วค่ะ กว่าจะกลับถึงบ้านนะคะแวะซื้อแอปเปิลแป๊บนึงเด้อพี่น้องค่ะอยู่ข้างทางเขาเจ้าก็สิขายกันแบบนี้แหละนะคะขายกันแบบนี้จริงๆนะคะ ถึงแม้ว่าตำรวจจะไล่ขนาดไหนเขาก็ไม่ไปนะเขาก็มาขายเหมือนเดิมนะจนตำรวจมาสั่นโอ้ยเนาะจนตำรวจเขาเหนื่อยที่จะไล่แล้วนะ <laughs> มีทั้งกล้วยนะคะแอปเปิลผลไม้ใดๆนะคะผ่านมาเยอะเต็มไปหมดนะทุกคนก็จะมีผลไม้ตามฤดูกาลนะบอกเลยว่าที่ปากีผลไม้ตามฤดูกาลนะ แต่ว่าถ้ามันมีแปลกๆมานอกฤดูกาลต้องระมัดระวังเหมือนกันนะคะไม่กล้ากินนะคะ